ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEAD IN GAMER กับผมเดชแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Gold and Glory กันด้วยนะครับ สำหรับตัวของเนื้อหาในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารของตัวเกม Gold and Glory สำหรับตัวของปัจจุบันก็คือเดินทางมาถึงช่วงกลางซีซั่นหนึ่งแล้ว หรืออาจจะต้องบอกว่าเข้าสู่ช่วงปลายของตัวซีซั่นหนึ่งนะครับผม อีกเพียงแค่ สามสิบ กว่าวันนะครับผมก็จะเข้าสู่ช่วงซีซั่นสองทำการ re-rank แล้วก็รีในส่วนของตัว rank สมบัติด้วยเช่นกัน ซึ่งก็รวมไปถึงการที่จะมีอัปเดตใหม่ๆเข้ามาทั้งคลาสนะครับผมตัวของ map โหมดระบบต่างๆ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าตัวเกมมีแนวทางอะไรยังไงบ้าง รวมไปถึงผมจะขอเชิญชวนให้เราผู้เล่นนะครับผมมาร่วมกันแสดงความเห็นครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวข้อมูลต่างๆของตัวเกม แล้วก็แนวทางในอนาคตที่คุณอยากจะให้มีการอัปเดตเข้ามา อย่างแรกนะครับ หลังจากที่ตัวเกมได้มีการสอบถามผู้เล่นไป ตัวเกมก็ได้มีการสรุปหลาย ๆ อย่างออกมานะครับผมแล้วก็ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากทางหน้าของตัวเพจ Gold and Glory Thailand นะครับผม อย่างแรกก็คือเรื่องของตัวคลาสใหม่ แล้วก็สมดุลตัวละครครับ ตัวเกมก็ได้มีการพิจารณาต่าง ๆ นานานะครับผมถึงตัวของการเพิ่มคลาสใหม่ แล้วก็ความสมดุลที่อาจจะต้องมีการส่งผลกระทบต่ออย่างอื่นโดยภาพรวมด้วยโหมดใหม่กับตัวของ monster ใหม่เนี่ย ตรงเนี้ยตัวเกมได้มีการเตรียมพร้อมไว้แล้วล่วงหน้านะครับ ตั้งแต่ที่เริ่มซีซั่นศูนย์เลย เพราะว่าคุณจะเห็นว่ามันมี map ใหม่ที่ pre-order ไว้ก่อนแล้วนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะมาในเร็วๆนี้ รวมถึงโปรไฟล์แล้วก็ของรางวัลที่น่าจะเป็นของตัวซีซั่นสองเนี่ย ตัวเกมก็น่าจะแอบใส่มาในตัวของตรงนี้อยู่แล้วครับ คิดว่าคงเป็นพวกเรือโจรสลัดนะครับ หรืออะไรพวกเนี้ยที่มันจะเป็นตัวของกิจกรรมในอนาคตด้วยนะครับผมแล้วก็พวกตัวของอุปกรณ์อาวุธนะครับ ตรงเนี้ยตัวเกมจะทำไปพร้อมๆกันกับตัวของคลาสนะครับ เพราะว่ามันต้องคำนึงถึงตัวของภาพรวมหลายๆอย่างนะครับผม ระบบปาร์ตี้ครับที่อาจจะมีการขยายทีมหรือว่าอะไรก็ตาม ก็ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญอย่างมาก เพราะว่า บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับจำนวนผู้เล่นต่อแมตช์หนึ่งในส่วนของตัวโหมด rank นะครับ ผมนับไว้สูงสุดมันอยู่ที่ เจ็ด ทีมนะครับ ทีมละสามคนก็ยี่สิบเอ็ด คนนะครับผมนะ ยี่สิบเอ็ด ปาร์ต้องขอไป เจ็ด ปาร์ตี้ ยี่สิบเอ็ด ผู้เล่นนะครับ เราจะคิดว่าผู้เล่นคือครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับ คือประมาณ สี่ ตี้นะครับ สิบสอง คนที่เหลือนับว่าเป็นบอทนะครับ ซึ่ง สี่ ตี้ณปัจจุบันเนี่ยมันก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วนะครับ ที่แบบว่าตี้หนึ่งบวกอยู่ อีกตี้หนึ่งเข้ามาเสริมต่อ แล้วจำนวนสมาชิกเนี่ยมันคือสามนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันเพิ่มเป็นสี่ แน่นอนว่า cap ของตัวห้องมันอาจจะเพิ่มขึ้น หรือจำนวนผู้เล่นในห้องมันอาจจะไม่เพิ่มขึ้นก็ได้ แต่ลดจำนวนปาร์ตี้ลงเพื่อให้มันพอดีกับตัวของอ่าทีม แล้วก็จำนวนผู้เล่นที่มัน max ไว้ เช่น จาก ยี่สิบเอ็ด คนจะเหลือแค่ ยี่สิบ คนนะครับ อะไรแบบนี้ แล้วก็มีแค่ ห้า ทีมเท่านั้น อาจจะเป็นคน สาม ทีม บอท สอง ทีม อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ก็อยู่ที่การปรับสมดุลของตัวเกมว่าจะ เพิ่มความลงตัวและความ balance ในตรงนี้ยังไง ถ้าเกิดว่าจะมีการขยายจำนวนผู้เล่นขึ้นมาในอนาคต แต่สำหรับตัวผมนะ ณ ปัจจุบันผมกำลังโอเคแล้วกับ สาม คนในหนึ่งปาร์ตี้ มันไม่เยอะเกินไป แล้วก็มันก็ไม่ได้ถึงกับน้อยเกินไป ผมคิดว่ากำลังดีนะครับ มันรวมถึงสถานการณ์ต่างๆ ถ้าคลาสมันเยอะเกินไป มันจะเกิดความล้นในหลายๆส่วนทั้งเรื่อง support แล้วก็ damage ที่แบบมันอาจจะขาดความสมดุลที่เวลาเราเล่นนะครับผมนะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผม ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ผมเชิญชวนให้คุณผู้ชมทุกคนมาร่วมกันออกความเห็นนะครับผม แล้วก็ นั่นแหละนะครับ รวมไปถึงตัวของอัปเดตพิเศษด้วย โอเค เราสรุปกันนิดนึงก่อนเนาะ ก็จะมีเรื่องของตัว map ใหม่กับโหมดใหม่ แล้วก็ monster ใหม่ ตรงเนี้ย อืม ต้องบอกว่า monster กับ map ใหม่เตรียมไว้แล้วมาแน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวของโหมดใหม่ตัวเกมกำลังพิจารณาอยู่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนระบบเพิ่มเติม ตัวของคลาสใหม่ อาวุธใหม่นะครับผม แล้วก็ mechanic ต่างๆ จะต้องค่อยๆพัฒนาไปพร้อมกัน เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบมากเกินไปกับคลาสอื่นที่อาจจะกลายเป็น power creep หรือ โอ พี เกินไป อันนี้ก็ต้องเข้าใจตัวเกมด้วยว่าถ้า ตัวเกมไม่ได้มีการเตรียมของตัวคลาสต่างๆไว้ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วเนี่ย แล้วต้องการให้คลาสนู้นนี่นั่นยัดเข้ามาแบบเต็มที่เลยเร็วๆอย่างเงี้ยครับ เอ่อ มันอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกับช่วงที่หมออีกาเข้ามาแรกๆแล้ว เอ่อ มันมาแค่ตัวเดียวก็จริง แต่มันส่งผลกระทบแบบกระ เอ่อ ระลอกคลื่นที่หนักมาก ถึงขนาดที่ต้องมาปรับ damage กันลงแบบยับๆเลยในตอนซีซั่นหนึ่งนะครับ แล้วก็รวมไปถึง skill ของคลาสเสกที่ต้องมีการปรับกันยกใหญ่เลยนะครับ เพราะงั้นก็ ใช้เวลาตรงนี้นิดหนึ่ง เพราะงั้นทางที่ดีที่สุดนะครับ เรามากำหนดหัวข้อให้เขาก่อนนะครับ มาที่ตัวของหน้าประกาศนะครับ ที่มันจะเป็นรูปโทรโข่งใกล้ๆกับเพื่อนเรา แล้วก็อันแรกครับ แบบสำรวจศิลปะครับ คือที่จริงเขาให้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมแล้ว ผมก็คิดว่าหลายคนอาจจะเห็น แล้วบางคนอาจจะไม่ได้สนใจ เพราะว่าเข้าเกมมามันจะเด้งแค่ครั้งเดียวใช่ไหมตอนที่มันประกาศ นั่นนะครับ คุณสามารถที่จะมาออกแสดงความเห็นในตรงนี้ได้ เขาก็จะมีแบบแบบสอบถามว่าคุณเป็นผู้เล่นในช่วงเท่าไหร่นะครับ ผมอาจจะผมยี่สิบ up นะครับ ผมไปถึง ยี่สิบห้า แล้วก็เพศอ่ะผมอาจจะเป็นเพศหญิงก็ได้ หรือคุณเป็นเพศชายนะครับ หรือเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่ มันมีใส่ให้ได้แค่สอง ผมขอโทษแล้วกันนะ <laughs> มันใส่ได้สองครับ ชายหรือหญิง สามครับผม ให้ติ๊กกับวัฒนธรรมแบบใดที่คุณชื่นชอบนะครับ ก็คือจะมาเป็นธีมของตัวเกมนั่นแหละนะครับชอบวิทยาศาสตร์นะครับ อวกาศ <laughs> อะไรอย่างนี้ คือธีมพื้นฐานของตัวเกมมันเป็นแนวย้อนยุคใช่ปะแนวอัศวินนะครับ เพราะงั้นก็ผมเลยอยากจะเลือกให้มันแนวกลมกลืน แล้วผมก็มีความชอบแบบยุคกลางอะวิกตอเรียนนะครับผม ช่วงวิกตอเรีย ศตวรรษที่ สิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยครับผม สิ่งมีชีวิตประหลาดก็เอเลี่ยนไหม วัฒนธรรมยุคกลาง อัศวิน ชาวยุโรปครับ โรมันผมชอบ ญี่ปุ่นนะครับ ไวกิ้งนะครับผม cyberpunk ตัดทิ้งเลย street art ผมไม่เอา มัน มันอยู่ในยุคนี้ไม่โอเค อารยธรรมโบราณ อียิปต์ กรีก อันนี้รับได้ครับ สงครามอนาคต <laughs> เอาไม่ครับ อ่า โลกหลังหายนะ อันนี้ก็คือเกินไปนิดนึง เทพนิยาย นางฟ้าแม่มดเจ้าชายเจ้าหญิง อันนี้ผมว่าเข้าคอนเซปต์เพราะว่าเจ้าชายเจ้าหญิงเนี่ยมันอยู่ในช่วงของยุคอยู่แล้วเออเขาบอกว่าได้เท่าไหร่อ่ะ มากสุดห้าข้อ โอเคเอ่อมันจะมี วัฒนธรรมจีน แฟนตาซี โรงเรียนเวทมนต์ เอลฟ์มังกร เวท อันนี้ผมคิดว่าเป็นไปได้อ่าถ้าเป็นผมเนาะ โอเค cyberpunk โลกอนาคตเทพนิยาย วัฒนธรรมจีน แฟนตาซี เวทมนต์ อ่าวัฒนธรรมโซลานิยา อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค ผมรู้จักอยู่ เอาโอเค ตามนี้ งั้นผมก็เอาตามนี้แหละ ห้า ข้อนะครับ อ่า วิกตอเรียน ยุคกลาง ญี่ปุ่น ไวกิ้ง แล้วก็อ่า อียิปต์โบราณนะครับผม ทีนี้วัฒนธรรมแบบนี้ชอบมากแค่ไหนนะครับผม ยุคกลางชอบมากๆ ญี่ปุ่นชอบมากๆ วิกตอเรียนชอบมากๆ โบราณชอบมากๆ ถ้ามันไม่ชอบผมจะเลือกมาทำไม <laughs> โอเค ตามนั้น ข้อห้าครับ ให้ติ๊กห้าข้อคุณลักษณะการออกแบบตัวละครที่คุณชอบมากที่สุดครับ ก็มีอบอุ่น เยียวยาใจ มืดมน และน่าสะพรึงกลัวนะครับ สง่าผ่าเผยและน่าเคารพนะครับ ระดับแบบหัวหน้า เย็นชาและลึกลับก็น่าสนใจ ซึนเดเระตัด เศร้าสร้อยตัด หวาดระแวง และบ้าคลั่ง อันนี้ก็น่าสนใจอยู่ อ่อนโยนนะครับ ล่องลอยและงดงาม ไร้เดียงสานะครับ น่าจะเป็นแบบเจ้าหญิงคุณหนู เปี่ยมด้วยปัญญาและลึกซึ้ง สดใสน่ารัก ศักดิ์สิทธิ์อยุติธรรม ผมนึกถึงอัศวินศักดิ์สิทธิ์เลยนะ แข็งแกร่งและทรหดครับ โอเค ผมเลือกครบห้าแล้วเนาะ มันมีอื่นๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอาจจะคิดต่างจากห้าข้อนี้ นะครับ โอเค ผมเลือกตามนี้เนาะ ข้อที่หกนะครับผมนะ คุณอยากได้การออกแบบตัวละครศิลป์ทางศิลป์นะครับผม แบบใดนะครับผม ก็คุณสามารถกดดูได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณกดพลิกโทรศัพท์เป็นแนวตั้งได้นะ <laughs> หรือถ้าเกิดคุณจะกดดูอย่างนี้ก็ได้ อันแรกคือนักรบไซเบอร์ <laughs> คุณคิดว่ามันเข้าไหม ผมไม่อยากให้มันอยู่ในเกมนี้ คือมันเท่ แต่ผมว่ามันไม่ใช่ นักลอบสังหารหญิงครับ เรามีโจรผู้ชายแล้ว เราก็จะมีโจรผู้หญิง คือเรามีเพศหญิงอยู่แล้วใช่ไหมที่เล่นเป็นโจรนะ แต่แบบว่าทำสไตล์ออกมาให้มันเป็นหญิงไปเลยตรงๆ อะไรอย่างนั้นนะครับผม ก็ถ้าเกิดให้เทียบใช่ไหมไอ art อันแรกนะครับ มันจะเหมือนกับตัวของพ่อค้าผู้หญิงที่อยู่ในร้านค้าที่เราซื้ออยู่แล้วที่เป็น เอ็น พี ซี นะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นใจที่ผมชอบผมชอบอันที่สี่นะครับ ชุดดำ ผมว่ามันดูดีอยู่ แล้วก็ต่อมาซามูไรสายญี่ปุ่นนะครับผม ชอบนะ แต่ผมรู้สึกว่าไอตัวที่อยู่ซ้ายสุดมันคุ้นๆว่ะ ซ้ายสุดในหน้าจอของผมมันต้องเป็นตัวนี้ ตัวนี้ พี่ไม่ใช่เซคิโร่ใช่ไหม <laughs> บอกผมทีว่าพี่ไม่ใช่เซคิโร่ ถ้าเป็นพี่ถ้าผมชอบผมชอบตัวนั้นแหละ ตัวแรกแหละแบบเซคิโร่แหละ แล้วก็ไอตัวนี้ไอตัวชุดดำเนี่ยผมก็ชอบนะครับผม แต่ก็ในโดยรวมทั้งหมดผมยังเฉยๆอยู่ แต่ผมชอบสไตล์ซามูไรนะ ถ้าให้ผมเลือกผมเลือกเซตภาพแรกนะครับผม แล้วก็จอมเวทแห่งความมืดอ่าเรามีจอมเวทธรรมดาแล้ว เราก็ต้องมีจอมเวทแห่งสาย dark อยู่เหมือนกัน ซึ่งก็ถ้าให้ผมเลือกผมเลือกคนที่สองนะครับผม ผมดูทรงมันเหมือนแบบราชินี แห่งความมืดดีแบบ ผู้ที่ไปจุดที่ลึกที่สุดแล้ว ส่วนอันแรกเนี่ยมันดูแบบ นางร้ายไปหน่อย คนที่สามดูแบบว่าตัวประกอบ ส่วนคนสุดท้ายเนี่ย ตัวร้ายแบบตัวร้ายตัวประดับเลย ผมว่าอันที่สองเนี่ยดูแบบมีสไตล์ที่ความเป็นแบบสวยลึกลับแล้วก็ดูดีนะครับ นักเต้นนะครับ นักเต้นอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก คุณอาจจะสงสัยว่ามันคือนักเต้น นักเต้นที่เป็นนักรบมันมีเยอะครับ ที่แบบเป็นนักรบของอียิปต์หรือว่าของอ่าสไตล์แบบโบราณนะครับ ที่ใช้จักรใช้เคียว ถ้าเกิดคุณเล่น อาร์ วี ให้นึกถึงเยน่าครับ ใช่ครับ ทรงประมาณนั้นเลยนะครับผม หรือแบบประมาณว่ากองโจรทะเลทรายที่เป็นผู้หญิงนะครับ ก็จะประมาณนั้น อ่า อย่างเช่นเกนชินมีนิโรอะไรแถวนองนี้ใช่ไหม ผม อ่า ไม่ค่อยสันทัดแนวนี้แล้วกัน ผมก็ขอดูอันนี้เป็นนักธนู นักธนูเรามีผู้ชายแล้ว ก็อาจจะมีนักธนูสายใหม่เข้ามา เช่นธนูเอล หรือว่าเป็นธนูปกตินะครับ ธนูความมืด ธนูแบบว่านักรบนะครับ ก็แล้วแต่ถ้าให้ผม ผมเดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าไอ้คนที่สามเนี่ย มึงไม่ได้มาจาก The Hobbit ใช่ไหม <laughs> หรือหรือมาจาก The Lord of the Ring ก็เรื่องเดียวกันนี่แหละ ถ้าผมเลือก ผมเลือกคนที่สอง ไม่ก็คนที่สอง สาม สี่ ผมชอบหมด แต่ผมชอบสองกับสี่แล้วก็โอเค เจ้าชาย ผมชอบเซตเจ้าชายนะ ผมให้ภาพแรกเลย Hobbit The Lord of the Ring ใช่ อ่า มันจะมีเจ้าชายแบบเจ้าชายดูดี เจ้าชายที่เป็นเจ้าชายแบบสุภาพ อ่ะ มันจะมีเจ้าชายแบบหล่อดูดีเลยนะ ภาพแรก อันที่สองคือเจ้าชายแบบดูสุภาพ อันที่สามคือเจ้าชายที่เป็นแบบค่อนข้างจะเผด็จการ เน้นที่แบบว่าความเป็นใหญ่ แล้วก็แบบต้องเคารพในกฎเกณฑ์อะไรอย่างนี้ทหารรับจ้าง อันนี้ผมชอบสไตล์นี้นะ ก็มันก็คือโจรแหละ มันคือ Rogue เวอร์ชั่นที่เป็นแบบว่าอัปเกรด แล้วก็แบบว่าจะ จะ จะว่าไงดีผมอธิบายไม่ถูก แต่ก็คือคล้ายๆทรง Rogue นะครับ แต่ว่ามันจะค่อนข้างบู๊ได้มากกว่า ของโจรมันจะเน้นหลบใช่ไหม แต่ทหารรับจ้างมันคือมันเหมือนเป็นนักรบผสมโจรนะครับ มันจะมี warrior ที่ถึกไปเลย กับโจรที่บางไปเลยแต่พิ้วตัวของทหารรับจ้างมันคือกึ่งกลางระหว่าง Rogue กับ warrior ครับผม ไกลๆประมาณนั้นนะ ที่ผมเล่นมาในเกมอื่นๆ ทีนี้อัศวินสไตล์ยุโรป เรามีอัศวินอยู่แล้วก็จริง แต่ว่านั้นมันคือ warrior ไง มันคือนักรบ แค่แบบว่านักรบทั่วไป แต่เราอาจจะมีอัศวินจริงๆ เช่น เรามีเสกที่มันใส่ชุดเกราะเป็น paladin แต่มันก็เป็นแค่แบบไม่ใช่นักรบศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ ผม ผมขอเลือกอัศวินยุโรปหนึ่งอันละ เอลฟ์นะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณสนใจ art เขาทำดีมาก <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจว่ามาจากไหนบ้าง แต่ก็ผมชอบอันที่สองสุดๆเลยนะครับ ผมเลยคิดว่าเอลก็ดีนะ เราจะได้มีอะไรที่แบบว่ามันดูมีสีสัน เพราะว่าในเกมนี้โทนมันมืดไปหมดเลย <laughs> เพราะงั้นก็ถ้ามีเอลชุดขาวๆงี้มาก็ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ที่ผมถูกใจมากครับ อันที่สองเว้ย อันนี้อ่าเป็นนักรบเวทครับผม เรามี wizard ธรรมดา แต่เราไม่มี wizard ที่ไปบวก คุณจะคิดว่าเสกที่ใส่ชุดเกราะ paladin ไปบวกก็จริงแต่แบบว่ามันก็ยังเป็นแบบแค่เหมือนกับนักรบที่ทำ damage เป็นเวทเฉยๆ แต่เราไม่มี wizard ที่ไปยืนแนวหน้า wizard ที่ไปวิ่งใส่ครับ คือไม่ใช่ว่าแค่ไปยิงไปวิ่งไปยิงบอลไฟไอ้ไปยิงบอลไฟใส่น้ำแข็งกด ulti ยิงไฟเฉยๆไม่ มันแบบ ทำเป็น damage เป็นวงไว้ล่ะ อัญเชิญความมืดไหมล่ะ แบบเป็นนักเวทที่เข้าไปวิ่งใส่แนวหน้าครับ คล้ายๆกับวิสไอ้คล้ายๆกับหมออีกา แต่อีกามันยังมีความกึ่งๆที่แบบต้องยืนระยะกลางระยะระยะหลังอยู่อะผมอยากได้จอมเวทที่มันยืนไฟในแนวหน้าได้ครับ ผมให้คนที่สองสุดใจเลยไอเนี่ยไอเนี่ยหมอเนี่ยผมให้สุดใจเลย สุดๆ ทีนี้อ่ะนักรบเวทนะครับผมก็นักบวชนะครับ นักบวชชายเรามีแล้ว เพราะงั้นก็อาจจะมีนักบวชหญิง เขามี concept เรื่องของตัวแนวอียิปต์ด้วยก็เลยมีภาพแรก หรืออาจจะเป็นแบบว่าแฟนตาซีขึ้นมาหน่อยไหมภาคที่สามนะครับผม อันนี้แล้วแต่แต่ภาคที่สามเนี่ย concept มันจะคล้ายๆกับตัวเกมณปัจจุบัน เช่นแบบราชินีหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นแบบต้องสาปที่มีอยู่ในเกมตอนนี้อยู่แล้วนะครับ อันที่สามเนี่ยมันจะคล้ายๆที่มีอยู่นะครับผม เจ้าหญิง อืมผู้ดีสุดๆเลยนะครับผมก็ อ่าผมคิดว่า <laughs> ใช่ไหม House of Dragon เปล่าวะ ใช่ป่ะ House of Dragon ป่ะภาพสุดท้ายอ่ะ มันมันแค่ concept art มันแค่ concept art อืมโอเค นักลอบสังหารก็เป็น rogue เวอร์ชัน rogue โดยสมบูรณ์ก็คือเป็น assassin ไปเลย ไม่ใช่แค่ rogue แต่เป็น assassin ไปเลยตรงๆนะครับผมพี่ไม่เอาภาพ Assassin's Creed ไปเลยละ อ่าซามูไรสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผมก็ทำไม อ๋อซามูไรหญิงนะครับผม โอเค เรามีซามูไรชายแล้วอันแรกนะครับ แล้วก็นี่ซามูไรหญิงนะครับ ถ้าเกิดคุณสนใจตามนั้น จอมเวทแห่งแสงครับ ก็ง่ายๆ จอมเวทศักดิ์สิทธิ์นะครับ เรามีนักบวชใช่ป่ะ แต่นักบวชนะครับ เดิมทีอ่ะอ่ามันเคยมี skill ที่ทำ damage เป็นวงกว้าง เป็นวงกว้างจากการตบทำ damage อะไรนี่นั่น ซึ่ง season ศูนย์เราใช้การระบาดมากในการตีราชินี แต่ว่ามันคือการใช้แบบที่ว่าคุณเป็นนักบวช heal นะครับ แล้วคุณสามารถทำ damage ได้ในเวลาเดียวกัน แล้วคุณก็สามารถตีบอสได้ด้วยในเวลาเดียวกัน มาเลยทำ damage ได้ heal ได้ แล้วก็ power creep สุดๆ มันเลยกลายเป็นว่าเขาต้องเอาตัวนั้นออก แล้วก็ให้เหลือเป็นเพียงแค่นักบวชธรรมดา ทีนี้เขาก็เลยคิด concept ขึ้นมาอีกอันหนึ่งว่าให้เอาเป็นอีกคลาสหนึ่งไปเลยที่เป็นนักเวทสาย damage ศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าในเกมนี้มันจะมี damage พิษ damage เวท damage shadow นะครับของอีกา damage ศักดิ์สิทธิ์นะครับ damage เวทแบบปกติ เพราะงั้นมันจะสามารถที่จะเอา damage ศักดิ์สิทธิ์กับ damage shadow ไปแยกสายออกมาอีกที่อย่างเช่น นักเวท นักนักรบเวทเนี่ยก็ไปทำ damage shadow เพิ่มได้อีก หรือ นักเวทศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นนักบวชอันนักบวช ดี พี เอส อย่างเงี้ยก็ไปทำ damage ศักดิ์สิทธิ์เพิ่มอีกสายหนึ่งได้เหมือนกันนะครับผม โอเคเนาะเอ่ออัศวินหญิงสไตล์ยุโรปครับ อันนี้ผมก็ชอบเนาะอันนี้ผมชอบเหมือนกัน ชนชั้นสูง ชนชั้นสูงสายผู้หญิงนะครับผมแล้วก็จะมี อ่าเขาบอกเพื่อนผมบอกว่า พี่คนที่สองเนี่ยฟลอเรนติโน่ป่าวะ อย่าไปคิดงั้น จอมเวทรักษาครับผมก็เรามีจอมเวทชายก็เขาอาจจะแบบว่าคิดเป็นจอมเวทหญิงอ่าอันแรกเนี่ยคล้ายๆกับอ่าราชินีเดียนาเนาะผมชอบอันนี้ที่สุดครับที่สุดแล้วล่ะ ผมให้นี่คือ the best เกมต้องเอาอันนี้มาเว้ยคุณเห็นไอ้ชุดแรกอะ the best of the best นี่คือชุดที่แบบ ว้าว พี่เอามาเลย skin ก็ได้คลาสใหม่ก็ได้อะไรก็ได้แต่ผมขอเกราะนี้นะขออันนี้เลยคือแบบ พี่จะ skill ยังไงก็ได้แต่ผมขอให้เอาตัวนี้มามันแบบ คุณ คุณคิดแบบผมใช่ไหม เชื่อไหมเท่แบบไม่รู้แต่มันเท่ เท่อะ ก็นั่นแหละครับชนชั้นสูงคุณเลือกนะแล้วบอกเขาว่าเอาภาพแรกพี่เอาภาพแรก โจรสลัดครับอันนี้โจรสลัดหญิงนะครับผมตามนั้นปกติเออรวมกันนี่หว่าอันนี้นักพเนจรนะครับผมก็พวกแบบว่านักเดินทางอะไรอย่างนี้ Traveler โอเคผมเอาโจรสลัดนะครับอ่าชนชั้นสูง แล้วก็นักรบเวทนะครับผมทีนี้ผมจะเอาเพิ่มใช่ไหมมันให้ครบห้าอันผมจะเอาเป็นซามูไรนะครับผมผมจะเอาซามูไรชายสไตล์ญี่ปุ่นไปด้วย แล้วก็ ผมเพิ่มเป็น อัศวินไปแล้วใช่ไหม เจ้าชายแล้วกันผมเอาเจ้าชายนะครับผมเอลฟ์ อ่ะ เอามาใส่ได้อีกเอาเอาผมเอาตามนี้แล้วกันผมเอาแค่นี้ ทีนี้ก็มาเป็นตัวของความรู้สึกสนใจการออกแบบตัวละคร skin ประเภทนี้มากแค่ไหนหากปรากฏในเกม อ่ะอันนี้นะ อ่าธรรมดาน่าสนใจเล็กน้อยค่อนข้างน่าสนใจน่าสนใจอย่างมากครับผมชอบอัศวินศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครับโดยส่วนตัวแล้วก็ซามูไรนะครับผมค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมชอบนะแต่ว่าผมไม่ได้ให้สุด แล้วก็อันนี้ผมให้สุดมากถ้าเดี๋ยวอ๋อเขาถามเรื่องของตัว skin ใช่ป่ะในเรื่องของตัวรูปแบบการเล่นก็อีกเรื่องนึงถ้าเกิดเอาเป็นแบบแนวสไตล์ art นะโอเคผมชอบอันที่สอง อ่า เจ้าชายผมให้เยอะนะครับผมอันนี้ผมให้สุดใจเลยภาพแรกผมให้สุดใจเลยคุณภาพแรกสุดใจ แล้วก็อ่าโจรสลัดผมให้ค่อนข้างน่าสนใจ ผมหวังว่าเขาจะทำอะไรให้มันได้โดดเด่นกว่าโจรสลัดของเกมอื่นแล้วกันนะ เอลฟ์ผมชอบนะผมชอบภาคที่สองผมรู้สึกว่าเอลฟ์ภาคที่สองดูดีมากถ้าเกิดเขาได้ออกมาเป็นตัวละครจริงๆอะนะ เราต้องการฟังความเห็นของคุณเพื่อพัฒนาเกมต่อไปหากคุณยินดีเข้าร่วมให้ความเห็นกรุณากรอกเบอร์โทรศัพท์ของคุณ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ทีหลังแล้วกันเนาะแล้วก็เราต้องการความเคลื่อนกันเดินก่อนต่อไป เอ่อไอตรงนี้เดี๋ยวเป็นเรื่องส่วนตัวของพวกคุณพวกคุณไปจัดการกันเอาเองเอาเป็นว่าผมแค่จะบอกว่าตรงนี้มีแบบสอบถามนะครับผมแล้วก็ตัวเกมณปัจจุบันเนี่ยมีแนวทางยังไงบ้างสรุปอีกทีนึงนะครับผมตัวเกมจะมีการเพิ่ม map ใหม่แล้วก็ monster ใหม่ตรงนี้การันตีว่าจะมาแน่ๆนะครับผมแล้วก็เรื่องของคลาสใหม่อาวุธใหม่นะครับผมจะมีการพัฒนาไปพร้อมกันเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อภาพรวมของตัวเกมแล้วก็ความล้นของ damage แล้วก็อะไรหลายๆอย่างเรื่องของปาร์ตี้ระบบการจับคู่แล้วก็อะไรต่างๆนานาตัวเกมจะค่อยๆปรับปรุงหลายๆอย่างเพื่อ ให้มันลงตัวมากที่สุดรวมไปถึงการแก้ปัญหาเรื่องตัวของแฮกหรือว่าอะไรพวกนี้ด้วยก็ประมาณนี้นะครับผมขอให้คุณโชคดีกับตัวของการเล่นเกม Gold and Glory นะครับผมทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่เนื้อหาที่เป็นแนวทางในอนาคตนะพร้อมกับตัวของ concept art นะครับ concept art ที่ เป็นหัวข้อให้เขาเอาไปต่อยอดเพื่อที่จะ ออกตัวละครออกมาซึ่งคุณชอบคลาสไหนชอบตัวไหนก็ไปร่วมกันโหวตเพราะผมรู้สึกว่ามีหลายคนมากที่ไม่ทราบว่ามีตรงนี้แล้วไม่ได้ไปร่วมโหวตนะครับเพราะงั้นก็ ไปร่วมโหวตกันได้ครับว่าคุณอยากได้หัวข้อตัวละครคลาสไหนสายไหนประเภทแบบไหนก็ลองร่วมให้ความเห็นกับเขาได้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ live stream ถัดไป แค่นี้ครับบ๊ายบาย นั่นแหละ